せない。終わらせない夢の先、終われない未来だろう。信じてみろ自分だけに。
ก่อนจะไปดูคลิปผม อย่าลืมโดเนทเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่ะ ไปดูคลิปกันเลย
โอเคครับมาอยู่ผมป้อมเพชร EP หนึ่งวันนี้เราก็จะมาแต่งคันที่สามสิบสองกันนะฮะวันนี้เราก็จะมาแบบ ขอจัดเต็มสักหน่อยกับรถคันนี้นะท่านผู้ชม น่าจะค่ายบีเอ็มก็เพราะบีเอ็มมันจะชอบทำมือที่ระบายอากาศของเครื่องสองรู อันนี้ก็คือคันที่สามสิบห้าวันนี้เราก็จะเอาเครื่องสี่แสน เทอร์โบสองแสนยางหมื่นท่อพันห้าเออ ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรแต่ว่าผมอ่านชิปชิปไปเลยเออชิปห้าพัน เบรกห้าพันแล้วไอ้ที่นี่คืออะไรไม่รู้ซื้อไปเลยสองหมื่นแล้วก็ที่ระบายอากาศที่มันเป็นตัว เอ็ม นี่เออผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่ออะไรซื้อไปท่อก็ซื้อสองอันแบบนี้ นะ แล้วเราก็กดออกแล้วเราก็มาเปลี่ยนเกียร์ตรง ฟันเฟืองสองอันเนี่ย แล้วจังหวะนี้เราก็จะมาเริ่มจูนกันเลย ถ้ามีเสียงพัดลมก็ขอโทษด้วยก็เพราะตอนนี้มัน มันแบบ มันหน้าฝนมันก็หน้าฝนอยู่นั่นแหละแต่ว่า แม่งโคตรร้อนเลย อืมโคตรร้อนร้อนแบบจัดๆ อืม นี่ประมาณเท่านี้ แล้วไอ้อันไอ้ที่นี่ก็เออเท่านี้ แล้วก็ เออ ผิดผิดผิดอืม อืม
Big cheese, no design on my jacket. Work hard, now I'm changing my bracket.
อืม
Talk tough, we ain't hearing that racket.
เยอะโคตร
Dogs came in, you know how to stack it.
โอเค
Take it wrong, but I'ma need my ends though. I got tigers on my chest like Kenzo. Rail came, yeah, he pulled that Benz though.
โอเคปรับยกขึ้น
Carol's here, man, you know you stay ten toes.
อืมอืม
Big
อืม แล้วอันนี้ก็เท่านี้นี่แหละ ความเมื่อของโชกันเหรอ ขอไม่สุดละกันนะประมาณเท่านี้ อันด้านหลัง ไม่สุดเหมือนกันไม่สุดไม่สุด เออล้อประมาณหลบไม่มาก แต่ก็ถือว่าหลบอยู่ เท่านี้ล้อหลัง อืม แล้วอันตรงรูปรถเอออันที่มันเขียนว่า C O C O G เออกดเข้าไปแล้วก็ ปรับตั้งน่าจะประมาณเท่าเดิมนะเออปรับประมาณเท่าเดิมนี่แหละ แล้วเราก็จะไปทำอะไรต่ออืมแต่งสีเพิ่มเอง แต่งสีรถอืม อืมน่าจะเท่านี้แหละเดี๋ยว นี่ โอ้โห โอ้โห ยังปรับให้มันแบนๆสักหน่อย แล้วเราก็ไปเริ่มใช้รถกันเลย นะ อืมเอาทางยาว ทางยาวมันก็ต้องทางยาวอยู่แล้วครับอะไรยังมา ตอนกูอัดคลิป เชือกมีรถตอนกูไม่ได้อัดไอ้เหี้ยรถมึงน้อยจังวะ เอ้ยเลยเยลโล่เยลโล่ แรงเกินเปิดไฟพามาไปเลย อือฮึ หาคนดวนแป๊บ อยู่ไหนกันหมดวะ เอ้ยมึงอยู่ไหนกันหมด เซิร์ฟนี้มันมีคนน้อยจังวะ ดันไปยาวเลย ไม่ลังเกินลังเกิน อ่าไปไป ขึ้นสี่ร้อยแล้วท่านผู้ชม เออเครื่องแรกเครื่องแรก โอ้โหเจ็ดเจ็ด เงา เออ จะกดออกทำไม เลยคน เลยที่คนที่เขาอยู่ตั้งไกลเลย อืมเดี๋ยวกลับดีครับเดี๋ยวกลับรอเลย อืมโอ้โหสับเกียร์โคตรไป สูตรนี้เอาไว้สำหรับเออแบบเอาไว้สำหรับแข่งทางสั้นๆนะ ไม่แนะนำเอาไว้สำหรับดันเร็วก็เพราะเผื่อมึงตามเขาไม่ทันนะ บอกไว้ก่อนบอกไว้เลย ที่คนกูอยากแข่งนะกูอยากแข่ง อยู่ไหนกันหมดวะ อืม ไหนวะ มันยังไงนี่ไง เฮ้ยขึ้นมาอยู่ฝั่งตรงข้าม เออนี่ไง ท้าแข่งกับคนแป๊บ แรงกันรถคันนี้บอกไว้ก่อน เฮ้ยโอ้โห ลืมมันเลยขอบถนน ยังไงยังไงคันหนึ่ง สองคันสองคัน มาแล้วกูมาแล้ว โอ้ยแหลกแหลก ไอ้พ่อยิงพ่อยิงเป็น หาคนแข่งครับหาคนแข่ง โอ้โหสจนัดโอ้โหช่างเต้นเฮ้ยนี่นี่นี่ช่างเต้นช่างเต้น มามาครับมา อุ้ยอุ้ย นำเป็นทุ่ง อือหือ อือหือ โอ้โหนำเป็นทุ่งอะครับโทษที โอ้โห นำเป็นทุ่ง ได้แปดจุดสี่อะครับโอ้ได้ได้แปดจุดแปดน่าจะใช่นะกูดูไม่ออกอะกูดูไม่เป็นน่ะเฮ้ยนี่นี่เออเฮ้ย เย็ดมามึงเย็ดมาได้แปดจุดแปดมึง มึงก็โนมก็โนมไอ้สัตว์ กว่าจะหาคนแข่งแต่ละคนได้โอ้โห ไอ้ซ่า เฮ้ย เจ้า มามามา อืมได้คนแข่งแล้ว ว้าวโอ้ทิ้ง จี ที อาร์ เป็นทุ่งเลย โอ้โหทิ้ง จี ที อาร์ เป็นทุ่งเลยบอกไว้ก่อน แล้วอะไรอีกวะ ได้โอ้โหแปดจุดแปด อ๋อมันขอใหม่มันขอใหม่ ขอใหม่งั้นเหรอ เอาเปล่าเอาเปล่าครับเอาเปล่า อืม มามา อ่ะ นี่แหละ อืมไอ้เหี้ยรถสภาพกูโคตรยับเยินโอ้ย เอฟ พี เอส โอ้ เอฟ พี เอส ว่าซั่น เอฟ พี เอส มึงอย่าหล่นดิ อ่ะก็ประมาณคลิปเท่านี้ก็เลิกก็ถือว่าแรงอยู่แต่ว่า กูมีคนแข่งสองคนอ่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆบนนี้นะครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแข่งประมาณเท่านี้ละกันก็เพราะแม่งหาคนแข่งไม่เจอไอ้เหี้ยขอรถอะไรเข้ามาแล้วผมจัดให้นะคันที่เท่าไหร่บอกมาเลยเดี๋ยวผมจัดให้กับพวกแม่งนี่ไอ้สัสกูอยากแข่งว่ะโทษทีไปละ